ช่วง Saturday Update
Saturday Update เสาร์นี้นะคะ คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่ที่ Hong Kong Disneyland ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับโซนใหม่อีกโซนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าโซน Toy Story Land ค่ะ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมจะนึกออกเลยว่าเวลาแอนดี้ไม่อยู่นะคะ เหล่าของเล่นของเขาเนี่ยก็จะออกมาสนุกสนานกันมีชีวิตชีวาค่ะ และใน Toy Story Land นี่เองค่ะ เราจะไปสนุกกับของเล่นของแอนดี้กันค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปสนุกกับ อาร์ ซี Racer กันนะคะ เป็นแบบว่ารางรถแข่งนะคะ แล้วก็รางรถเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแบบว่าสูงมาก แล้วก็แบบว่าเสียวมากแน่นอนคุณผู้ชมตามกันไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมสุดยอดสนุกมากๆเลยค่ะโอ้ยขึ้นไปแบบว่าใจเต้นตุบๆแต่สนุกจริงๆค่ะกับเครื่องเล่นชนิดนี้สนุกค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่หน้า Toy Story Parachute Drop นะคะ เป็นเครื่องเล่นอีกชนิดหนึ่งใน Toy Story Land นะคะ เครื่องเล่นนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการขึ้นลงขึ้นลงนะคะเหล่าทหารกำลังโดดร่มค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามกันไปนะคะว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกองกำลังทหารของเราเลยค่ะ ไปค่ะ สนุกสนานไปกับเครื่องเล่นหวาดเสียวกันไปแล้ว เรามาต่อกันด้วยเครื่องเล่นเบาๆกันดีกว่านะคะ กับนี่เลย Slinky Dog Spin รถสุนัขที่วิ่งไล่หางตัวเองแต่อาจจะรู้สึกมึนๆนิดๆนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเมื่อกี้ค่ะที่เราไปเล่น Slinky Dog Spin นี่อยู่นี่เลยหมุนอยู่นี่เลย ขึ้นเครื่องเล่นมาแล้ว สาม ชนิดแหมชักจะเริ่มหิวแล้วสิคะ ขอพักดื่มน้ำที่ Jessie Snack Round Up ก่อนนะคะ และนี่ก็เห็นไหมคะป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะ เป็นป๊อปคอร์นแบบว่ามีตัวการ์ตูนของ Toy Story อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็เป็นรถแข่งที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ และที่เห็นอยู่นี่คือ Toy Soldier Boot Camp เหล่าทหารตัวเขียวที่จะมาแสดงความพร้อมเพรียง และให้เราได้ร่วมสนุกไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้เวลาไป Meet and Greet กับ Woody character ตัวเอกใน Toy Story แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ Meet and Greet นะคะกับตัวจริงๆเลยค่ะของ Woody จาก Toy Story ค่ะ นะคะหอ อ้ายนะคะนี่เป็นเจสซี่ไปแล้วนะคะ โอเควันนี้ thank you yeah โอเค thank you สวัสดีค่ะ ออกจาก Toy Story Land เราก็มาสนุกกันต่อที่ Tomorrowland ค่ะ ซึ่งจะพาเราไปตะลุยห้วงอวกาศสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น กับ Buzz Lightyear Astro Blaster นี่เลยค่ะ Are you ready? Yes! เดี๋ยวเราไปยึดถนนสนุกคุณผู้ชม เห็นคนมากมายเขามานั่งริมถนนกันเต็มไปหมดแบบนี้เขามารอดูขบวน Fantasy Parade นั่นเองค่ะ มาแล้วมาแล้วมิกกี้เมาส์และผองเพื่อนดิสนีย์แหมบรรยากาศสนุกสนานทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม เที่ยวมาทั้งวันแล้วก่อนกลับขอแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับเมืองไทยซะหน่อยค่ะ ที่ Main Street นี่เองมีร้านขายของที่ระลึก ซึ่งเป็นสินค้ารวมคอลเลกชันของบรรดาคาแรคเตอร์ดิสนีย์มากมายเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาตะลุย Hong Kong Disneyland ทั้งวันเลยตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยต้องบอกว่าหาโอกาสมาสักครั้งนะคะ มาตะลุยในดินแดนแห่งจินตนาการนะคะ เมืองแห่งความมหัศจรรย์ที่ Hong Kong Disneyland ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ